จับตารอบทิศเรายังคงเกาะติดปัญหาขยะมูลฝอยในหลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูขยะที่เกิดขึ้นจากภาคการท่องเที่ยวกันหน่อยครับ เวลาเราพูดถึงจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นี่ถือว่าเป็นสองจังหวัดที่มีตัวเลขของนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วยนั่นก็คือขยะครับ แต่ที่น่ากังวลก็คือคุณปัดเสรีรักษ์ไปพบว่าแนวทางในการจัดการขยะของสองจังหวัดนี้ยังคงมีข้อจำกัดอยู่หลายประการเลยครับ
บ่อขยะในจังหวัดพิษณุโลกเจ็ดแห่งกำลังปิดปรับปรุงเพื่อให้ถูกต้องตามมาตรฐานของพรบสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้มีคำสั่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อมในการบริหารจัดการเรื่องขยะต้องปฏิบัติตามพรบสาธารณสุขอย่างเข้มงวดและเพื่อให้สอดคล้องกับประชาชนในจังหวัดที่เพิ่มขึ้นเกือบหนึ่งล้านคน จังหวัดพิษณุโลกเคยมีบ่อขยะมากถึงสิบสี่แห่งแต่หลังการบังคับใช้พรบสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้ต้องปิดบ่อขยะไปถึงเจ็ดแห่ง หันมาบริหารจัดการขยะแบบรวมพื้นที่โดยแบ่งเป็นสองโซนคือตอนเหนือและตอนใต้เพื่อบริหารจัดการขยะร่วมกัน เพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางแห่งงบประมาณน้อยรวมถึงสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในการคัดแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อลดขยะให้ได้มากที่สุด
เพราะงั้นการการมารวมคลัสเตอร์กันก็จะเป็นการช่วยเหลือกันสนับสนุนกันในการทำงาน ที่ไหนขาดอันไหนอันนี้เจือจุนได้ไหมหรือว่าที่ไหนมีศักยภาพ งานขยะบางอย่างอาจจะมอบให้ที่นั่นไปทำงานอะไรเงี้ยนะครับนะครับนะครับ อันนี้ก็คือเจตนาของคลัสเตอร์ นะครับ อันนี้เรารวมกันแล้วแต่เดิมเนี่ยยังไม่ครบนะครับยังไม่ครบ อันนี้ท่านผู้ว่าก็จะมีท่านก็มีนโยบายว่าอวทในทุกแห่งของจังหวัดนี่นะครับ ต้องอยู่ในคลัสเตอร์ทั้งให้ให้ครบนะให้ครบนะครับเพื่อ เพื่อเราจะไปจะหาจัดการขยะร่วมกันนะครับในภาพรวมของจังหวัด
ส่วนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอีกหนึ่งแห่งที่ประสบปัญหาเรื่องขยะจากการท่องเที่ยวที่มีจำนวนมากเช่นกัน เนื่องจากเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำทำให้การบริหารจัดการขยะเป็นไปด้วยความยากลำบาก ปีนี้ช่วงการท่องเที่ยวต้องมีการบริหารจัดการ โดยอาศัยบ่อขยะที่มีอยู่ในพื้นที่เพื่อบริหารจัดการไปก่อนระหว่างที่รอการจัดทำโครงการกำจัดขยะมูลฝอยเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า ที่ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการพิจารณา
ก็ได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดแล้วนะครับในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อที่จะตั้งโรงงานขยะไฟฟ้านะครับโดยภาคเอกชนนะครับก็คาดว่านะครับถ้าคาดว่าประมาณสามปี นะครับโรงงานกำจัดขยะไฟฟ้าเนี่ยน่าจะดำเนินการได้แล้วก็ทุกท้องถิ่นก็จะมีสถานที่ที่ นำขยะ ไปทิ้งนะครับตามจุดคลัสเตอร์ต่างๆของแต่ละ จังหวัดและของแต่ละพื้นที่นะครับ
ข้อมูลจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่า สถานการณ์ขยะมูลฝอยในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เกิดขึ้นกว่า ยี่สิบสี่ ล้านตัน ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละหนึ่ง สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ปริมาณขยะมูลฝอยลดลง เนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้มีการควบคุมการเดินทางของนักท่องเที่ยว แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าปริมาณขยะมูลฝอยจะลดลง แต่ละพื้นที่ก็ได้มีการวางแผนเพื่อบริหารจัดการขยะไว้ในอนาคตเพื่อรองรับการเจริญเติบโตของพื้นที่ต่อไป ปัด ศิริรักษ์ ThaiPBS รายงาน